สวัสดีค่ะ ช่องป้ากิ๊กทำสวนนะคะ <laughs> ทำไมต้องบอกว่าช่องป้ากิ๊กทำสวน วันนี้ไม่แนะนำตัวเองว่าป้ากิ๊กทำสวนนะคะป้ากิ๊กไม่ทำสวนค่ะ วันนี้ป้ากิ๊กไม่ปลูกผัก แต่จะพาเที่ยวสวนเล็กๆหน้าบ้านนะคะ ดูผักสวนครัว ปลูกคู่กับไม้ประดับนะคะ ดูเพลินๆสักหน่อยนึง ปลูกผักทุกวันก็เบื่อ เราไปชมสวนกันเลยค่ะ นี่นะคะ เห็นไหมอันนี้ป้ากิ๊กไม่ได้ปลูกลงดินนะ โพเจ็ดสีเป็นเป็นต้นอยู่ในกระถางค่ะ กระถางเล็กๆ แต่เนื่องจากว่าเขาตั้งไว้นานเกินไป เขาก็เลยสูง เยอะเลยค่ะ หลายกระถางมากเลย เห็นไหม เป็นดงเลยค่ะ แล้วต้นเล็กๆ แซมเต็มไปหมด อันนี้คือผักสวนครัวผสมผสานกับไม้ประดับนะคะ แต่ป้ากิ๊กไม่นิยมปลูกไม้ดอก เพราะว่าขี้เกียจดูแลค่ะ ถ้าไม้ประดับเนี่ยเขาสวยเนาะ ใบสวยธรรมชาติของเขาก็สวยด้วยใบอยู่แล้ว อันด้านนี้ก็จะเป็นผักเห็นไหมคะ ฟักทองที่เคยลงคลิปไปตอนนี้กำลังเลื้อยขึ้นข้างบนค่ะ แต่ว่ามีแต่ดอกตัวผู้ ดอกตัวผู้เพิ่งจะมาแล้วก็ยังไม่บานนะคะ บางคนปลูกแล้วก็ตกใจว่าป้ากิ๊กทำไมปลูกฟักทองปลูกแตงปลูกอะไรมันมีแต่ดอกตัวผู้ ใหม่ๆดอกตัวผู้จะมาก่อนค่ะ สักระยะหนึ่งนะคะ ดอกตัวเมียถึงจะตามมาตรงปลายยอด อันนี้ธรรมชาติของเขาตามที่ป้ากิ๊กสังเกตจะเป็นอย่างนี้หมดค่ะ อ่า นี่เป็นมะละกอนะคะ เนี่ยป้ากิ๊กก็ปลูกแซมๆกันอย่างนี้ไม่มีพื้นที่ เพราะซื้อซองมาเป็นแขกดำค่ะ แขกดำที่เขากินสุกรสชาติอร่อยมาก ฮอลแลนด์นี่เนื้อจะแข็ง ก็เลยไปซื้อซองมาเพาะ แล้วก็ไม่มีพื้นที่ปลูก เอามาไว้ในสวนประมาณสามต้น แต่ต้นนี้โตที่สุดเลยเพราะว่าเบียดกันเนาะ ต้นเล็กๆคือเขาไม่ได้รับแสง บางอันนี้เขาก็ขึ้นไปหาแสงละ ผักสวนครัวผักฟูหมักก็แทรกอยู่ตามนี้ ดูพริกขึ้นเองค่ะ ขึ้นเอง โอ้โห สูงมากเลย เนี่ยมีดอกมีเม็ดพริกแล้ว แต่ว่าไม่ดกนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในที่ร่มเกินค่ะ อันนี้เป็นผัก เป็นมะเขือต้นแก่ป้ากิ๊กตัดเนี่ยกำลังจะออกดอกเห็นไหมคะ เนี่ยตัดทิ้งที่เคยถ่ายคลิปไปนานแล้ว ดกมากเลยสองต้นเนี้ย แก่แล้วก็ตัดทิ้ง แทงหน่อแทงยอดออกมาใหม่พร้อมกับดอก เราก็จะมีมะเขือไว้กินอีกหนึ่งรอบนะคะ แก่แล้วให้ทำอย่างนี้ อันนี้ก็เป็นผักที่หว่านไว้ บอนสีของป้ากิ๊กที่หน้าหนาวฝังไว้เต็มไปหมด แล้วก็ขุดขึ้นไปใส่กระถาง เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ พาไปดูบอนสีคนที่ชอบปลูกบอนสี อ่ะดูดูบอนสีที่เอาลงดินว่าแตกดีไหม สุดยอดเลยค่ะ ถ้าเราปลูกลงดินดูสิ สลอนเลย อ่ะเดี๋ยวจะยกให้ดูนะคะ เนี่ยเห็นไหม แทงหน่อแทงยอดออกมา เนี่ยค่ะ เนี่ยด้านนี้ก็เต็มเลย เป็นกอใหญ่เลยค่ะ อีเหนา แปลกเหมือนกันนะ หลายต้นแล้วที่เจอจุดสีชมพูด้วยอีเหนาเนี่ย ชอบเขามีโทนสีขาวสลับเขียวเนาะ ดูแล้วเพลินดีค่ะ ปลูกผักอย่างเดียวก็เอาไว้กินอย่างเดียว แต่ถ้ามีไม้ประเภทไม้ใบนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยเพลินอยู่กันในสวนเนี่ย สดชื่นค่ะ เช้าๆมากาแฟสักถ้วยหนึ่ง เดินดูผักดูไม้ประดับเนี่ย ทำให้สุขภาพจิตดีนะคะ อันนี้เป็นผักปลัง ป้ากิ๊กไปซื้อมาจากตลาดเป็นผักปลังไทย ทีแรกก็ไม่อยากซื้อ เพราะว่าที่หน้าซองของเขาต้นเล็กๆ ยอดเล็กๆ ก็เลยถามว่ามีผักปลังบังคลาเทศไหม เขาบอกไม่มี ก็จำใจต้องซื้อ ไม่มีก็เอาผักปลังไทยมาก็แล้วกัน ปรากฏว่า โห มาปลูก ยอดใหญ่ยอดอ้วนเหมือนกับบังคลาเทศเลยค่ะ เพราะอะไรรู้ไหมคะ น้ำหมักขี้วัวค่ะ ให้น้ำหมักขี้วัวเป็นประจำอาทิตย์ละหนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง ยอดอวบใหญ่เลย เนี่ย สามารถที่จะตัดได้เลยนะคะ ตัดให้เขาแตก เราไม่ต้องทำค้าง ปลูกไว้กินยอดธรรมดาก็พอผักปลัง อ่ะดูต่อนะคะ กวักมรกตของป้ากิ๊กนะคะ ล้นบ้านเลยค่ะ เนี่ยดูสิ กระถางหนึ่งกระถางหนึ่งเยอะมากๆ เดี๋ยวจะพาไปดูดงข้างหน้า เป็นดงกวักมรกตทุกต้นนะคะ มาจากมีแม่อยู่ต้นเดียว มีแม่พันธุ์อยู่ต้นเดียว แล้วเราก็เอาใบเขาเนี่ยมาชำค่ะ ชำพอเขาออกรากเขามีหัวกลมๆออกรากแล้วก็เอามาปลูกเนาะ ตอนนี้เยอะแยะเลยมากมายก่ายกองค่ะ ดูไม้ประดับสวยๆนะคะ เล็บครุฑด่างนะคะ ซื้อมาตอนต้นเล็กๆ ตอนนี้โตมากละ ไม้กระถางก็ปลูกไว้นะคะ เป็น อันนี้เป็นก้ามปูหลุดค่ะ ชื่อเขาก้ามปูหลุด อันนี้เปปเปอร์โรเมียด่างนะคะ หรือสีผสมนี่ก็มีหลายสายพันธุ์เยอะ แล้วอันนี้สวยมากเลยแยกขยายพันธุ์ออกไปได้เยอะเลยค่ะ เนี่ยอันนี้เขาออกมาอย่างเงี้ยเราก็ตัดเห็นรากไหมคะ เนี่ยรากอากาศเขาโผล่อย่างเงี้ย เราก็ตัดแล้วก็เอาไปชำในกระถางได้ เป็นข้อเป็นข้อ ป้ากิ๊กชำไว้เยอะได้เยอะเลย เขาจะเลื้อยขึ้นไปไกลมากเลยค่ะ เป็นพลูด่างยักษ์ ดูแล้วสวยสีสวยมากๆเลย อันนี้ไม่ใช่ไม้ประดับนะคะ ผักกาด <laughs> ผักกาดนี่ก็สวยเห็นไหม กวางตุ้งต้นค่ะ อากาศร้อนเดือนเมษา ผักก็งามได้ ถ้าดูแลดีๆนะคะ แต่บังเอิญว่าป้ากิ๊กเอาใส่กระถางลองดูกระถางใบเดียว นอกนั้นก็ปลูกลงดิน แล้วก็ถุงดำเล็กๆค่ะ อาจจะพาเข้ามาช่องนี้สักหน่อยนึง วันนี้คลิปอาจจะยาวนิดนึงนะคะ ให้ดูแต่ว่า ดูให้เพลินๆสักหน่อยเนาะช่วงสงกรานต์เห็นไหมคะ ถุงเงินถุงทองใครปลูกได้ใบไม่ใหญ่อย่างนี้ ป้ากิ๊กแนะนะคะ ถ้าอยู่ในกระถางเอาลงดินได้ให้เอาลงดิน ป้ากิ๊กซื้อมาอยู่ในกระถางไม่งามค่ะ พอเอามาลงดินโหต้นสูงใบใหญ่ดูสิ ดู เนี่ยถุงก้นเขาถุงเงินถุงทองเขาตรงเลย สวยมากๆ ดูสี มีเหลือง เหลืองเข้มเหลืองอ่อน แล้วก็มีขาวเขียวนะคะ เดี๋ยวเขาแทงหน่อไปข้างล่างเขาก็จะขึ้นต้นใหม่ เขาชอบที่ร่มรำไร เขาไม่ชอบแดดค่ะ แล้วก็ชอบที่ดินชื้นๆนะคะ เขาก็จะงามมาก อันนี้เป็นเงิน เงินไหลมา เงินไหลมานะคะ ก็มีกระถางเล็กกระถางน้อย แต่ใบนี้เป็นกระถางใบใหญ่ หน่อเยอะมากเลย แยกไปปลูกได้ และบอนสีป้ากิ๊กนะคะ แทรกอยู่ทุกมุมของสวนเลยค่ะ เต็มไปหมดเลย เพราะว่าหน้าหนาวเนาะ เขายุบตัว ก็อยู่ในเนี้ย แล้วพอ พอผ่านหน้าหนาวเขาก็ออกมาแล้วค่ะ อันนี้เป็นฮกหลงสองกระถาง เนี่ย มันมีหลายสายพันธุ์นะบอนนะป้ากิ๊กก็จำได้ไม่หมดหรอกค่ะ อันนี้วัวแดง วัวแดงกับอีเหนาเยอะมาก นกกระทาอย่างเงี้ย เนี่ยอีเหนาก็ยังแทรกอยู่อย่างเงี้ย เดี๋ยวจะพาไปดูอีเหนาที่เอาไว้หน้าห้องนะคะ เยอะมากเลย กลุ่มนั้นเป็นฤาษีผสม เดี๋ยวอ้อมไปดูด้านนู้นเนาะ เอาส่องตรงนี้หน่อยดูสิคะเนี่ยบอนสี ยังไม่ได้ออกมาเลี้ยงเล็กๆอย่างเงี้ย เต็มไปหมดเลยนะคะ นู่นอยู่ฝั่งนู้นก็เยอะ แล้วก็เป็นถุงเป็นถุงแทรกไว้ทุกมุมในสวนเลย เพราะว่าป้ากิ๊กยังไม่ค่อยจะว่าง กระหล่ำวันนั้นลงคลิปไปห่อแล้วนะคะ หัวเริ่มห่อเริ่มแน่นละ อ่ามาดูตรงนี้ นี่หลากหลายสายพันธุ์นะคะ บางตัวป้ากิ๊กก็ลืมชื่อต้องไปเปิดดูแต่ที่ดูแม่นๆ อีเหนาค่ะ อีเหนาทั้งนั้นเลยค่ะ ถึงนู่นเลยค่ะ แล้วก็ ขาวๆแต้มๆจุดแดงๆขาวๆใบเขียวๆ อันนู้นเป็น สาวน้อยปะแป้งนี่ก็สวยนะคะ เนี่ยลายสวย ไอ้นกกระทานี่พื้นๆเยอะ เนี่ยสาวน้อยปะแป้งเป็นกลุ่ม ปลูกใส่กระถางเป็นกระจุกเป็นกอ เลี้ยงเป็นกอก็มี ด้านนี้นะคะ เนี่ยอันนี้เป็นกลุ่มไม้แพงหน่อย เมื่อกี้ซื้อมาเป็นกระถางแล้วก็ยุบตัวตอนหน้าหนาว เพิ่งจะโผล่ขึ้นมาค่ะ อันนี้รู้สึกเป็นตะละแม่กุสุมา อันนี้ง้าวกวนอู กระถางละสามร้อยห้าสิบแล้วหน่อเยอะแล้วด้วยนะคะซื้อมาตอนนั้นกระถางเล็กๆอันนี้สวยมากๆเลยค่ะจะอวดสักหน่อยคนที่ปลูกบอนสี เห็นไหมคะ ไก่สุดสงวนค่ะซื้อมากระถางละสามร้อยห้าสิบแล้วก็ตอนนี้แยกได้เป็นสามกระถางละ ช่วงหน้าหนาวไม่มีใบแม้แต่ใบเดียวยุบหมดเลยค่ะแล้วก็แทงหน่อขึ้นมาแทงหน่อขึ้นมาป้ากิ๊กเห็นหลายหน่อก็เลยแยก แยกเป็นสามกระถาง ซื้อมาไม่มีลายอย่างนี้นะคะ ไม่มีลายมีแต่แบบนี้ค่ะ มีแต่แบบนี้อันนี้ พอโผล่ขึ้นมาใหม่นี่กัดสีมาพร้อมเลย ลายสวยมากเต็มใบเลยเห็นไหมคะเนี่ยลายมาเต็มใบเลย เอาไว้ดูเพลินๆค่ะ กลุ่มนี้ก็ซื้อมาทั้งนั้นนะคะซื้อมาเป็นกระถางอันนี้ก็ป้ากิ๊กไม่รู้จักชื่อสวยเหมือนกันนะแปลกๆดี เนี่ย หลายหลายสายพันธุ์นะคะที่ดูแล้วไม่รู้จักเพราะว่าไม่ใช่มือไม่ไม่ใช่คนเลี้ยงบอนสีมาก่อนนะคะเป็นมือใหม่ค่ะ เป็นมือใหม่หัดปลูกแต่ปลูกไว้ดูสวยงาม นู่นค่ะ เดี๋ยวไปดูด้านนี้ดูอีเหนาตรงนี้อีกหน่อยนึงอีเหนากอค่ะมาดูอีเหนากอนี่สวยมากเลย ช่วงหน้าหนาวนะคะไม่มีแม้แต่ใบเดียวค่ะยุบหมดเลยค่ะยุบหมดทั้ง ทั้งกระถางเลย พอผ่านหน้าหนาวโอ้โหดูหน่อขึ้นมาเพียบเลยค่ะ มีดอกแล้วด้วยเห็นไหม สวยมากเลยป้ากิ๊กชอบดู นี่แหละดูผักมั่งดูไม้ประดับมั่ง เดี๋ยวจะพาไปดู ข้างตรงด้านนี้แล้วก็มีไปดูหม่อนนะคะเก็บหม่อนกัน อันนี้ป้ากิ๊กตัดแต่งกิ่งหม่อนนะคะแล้วก็ให้เอามาเสียบไว้อย่างเงี้ยเสียบเสียบอย่างเงี้ยเขาก็ติดค่ะ ติดแล้วก็มีเห็นไหมคะมีลูกออกมามียอดมีลูกออกมาแล้วก็ติดลูกด้วย เนี่ย สุกละ เขาติดตรงนี้เองนะคะ แล้วก็โตขึ้นมา <laughs> มีกิ่งชำพร้อมดอกพร้อมยอดออกมาเสร็จเลย อันนี้เป็นบอน ที่จริงแล้วอยู่ในสวนหลายต้นยังไม่ได้ไปหาเอามาไว้รวมกันเป็นบอนดำสตูลค่ะ โอ้โหกว่าจะได้ต้นหนึ่งงอกหลายเดือนกว่าจะงอกเอามาเลี้ยงเลี้ยงยากค่ะ มีหลายต้นอยู่แต่เอาออกมาไม่หมด นี่ค่ะมอนเชียงใหม่หกศูนย์ ชำไว้ติดละ อันเดียวกันหมดค่ะที่ป้ากิ๊กชำเชียงใหม่หกศูนย์หมดเดี๋ยวจะพาไปเก็บนะคะ เดี๋ยวนะดูให้โชว์อันนี้หน่อย เอื้องหมายนานี่ราคาแพงนะคะป้ากิ๊กซื้อมาเขาส่งมาให้เนาะต้นสั้นๆ รู้สึกจะเป็นต้นนี้เป็นต้นแม่ที่มีใบแก่เนี่ย ต้นสั้นๆนะคะแค่เนี้ย กี่ร้อยจำไม่ได้ละเลี้ยงไปเลี้ยงมาก็มีหน่อหน่อหน่อขึ้นมาตอนนี้ได้มาสี่ต้นละ เอื้องหมายนาด่างค่ะ อันนี้ก็สุดยอดเหมือนกันนะ ตระกูลอโกนิมานะคะ ติดหนึ่งในสิบของตระกูลอโกนิมา มีดอกแล้วด้วย กระถางนี้ก็มีดอก เรียกว่าอัญมณีค่ะ ตัวด้วงมัน ตัวหนอน หนอนเขียวชอบกินนะคะ ชอบกินมากๆ เพชรน้ำหนึ่ง ซื้อมากระถางเดียวใหญ่ๆตรงนี้ ตอนซื้อมากระถาง ก็ยังไม่แน่น พอเขาแน่นเราก็แยกออกมานะคะ แยกออกมาเลี้ยง โอ้หนอนถ้าจะมากัดใบแล้วเนี่ย หาตัวไม่เจอ กัดใบด้วนละ เผลอไม่ได้นะ หนอนเขียวชอบมากเลย สวยไหมคะ เพชรน้ำหนึ่งค่ะ เลี้ยงไว้ดูเพลินๆ อันนี้ อะไรนะ พอจะนึกชื่อชื่อไม่ออกละ กวนอิม ไผ่กวนอิมค่ะ ไผ่กวนอิม ก็เลี้ยงไว้ อันนี้ตระกูลจันนะคะ จันแดง จัน เมื่อกี้ก็ไม่รู้จันอะไรนักหนา จันโกเมน อันนี้จันน่าจะเป็นจันโกเมน ซื้อมาต้น ต้นเล็กๆ ก็หลายร้อยอยู่เหมือนกัน แยกออกมาได้ละหนึ่งต้นละ เขามีหน่อก็แยกออกมา เฟิร์นข้าหลวง ไม่ลืมให้ดูต้นอันนี้ ถ้าใครชอบไม้แขวนนะคะ อันนี้จะสวยกว่า เดินมาทางนี้ อันนู้นมันแก่ละ อันนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเราจะเลี้ยงนะ อย่าเอาไปตากแดด ก็ชอบในร่มค่ะ แล้วก็จะสวย เนี่ยทำไม้แขวน เติมดินให้เขาบ่อยๆเนี่ย ดินผลุบลงไปแล้ว ขยายพันธุ์ได้ดีมากเลย ใบแวววาวเลยนะคะ ตระกูลเดฟ เดี๋ยวจะพาไปดูดงกวักมรกต มาดูตรงนี้ กองของรุงรังหน่อย เพราะคนปลูกผักก็อย่างนี้แหละค่ะ ไม่มีที่จะเก็บของ กวักมรกตกระถางเดียว แยกออกไปได้ นับไม่ถ้วนจนล้นบ้านไปจากแม่ กระถางนี้กระถางเดียวค่ะ เห็นไหมคะ ตอตัดไปเยอะเลย ตัดแล้วก็เราก็ไปดึงเอาใบนี้ชำชำก็เลยได้ลูกมาเยอะแยะไปหมดเลย ออกลูกออกหลานเต็มบ้าน นี่คือลูกหลานของเขานะคะ เห็นไหม เขาชอบร่มค่ะ ใบเขาจะเป็นมันแวววาวสวย นี่แตกออกมาใหม่ ถ้าแดดแดดจะไม่ชอบนะคะ นี่มีใบแก่ ป้ากิ๊กไม่ค่อยมีเวลามาตัดแต่งเยอะเลยใบแก่ ไอ้ถ้าแก่ๆเราก็ตัดออกไป เนี่ยแทงยอดออกมาใหม่ๆ กระถางทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ยเต็มไปหมดเลย อันนี้คือจุดที่รวมไว้เยอะ แต่นอกนั้นกระจายอยู่ทั่วสวนนะคะ เยอะ เยอะมาก อันนี้ตัดไว้ตัดไม้กิ่งไม้ไว้ เถาพันธุ์ขึ้นมาออกไปเลยดีกว่า โอ้มาดูนี่ค่ะ หม่อนนะคะ เมื่อเช้าเก็บด้านนู้น ข้างรถอยู่ด้านข้างรั้ว ต้นนี้ เป็นต้นที่ตัดแต่งกิ่งไว้ แล้วก็ยาวขึ้นไปนู่น ลูกเป็นพวงเป็นพวงป้ากิ๊กขี้เกียจขึ้นไปเก็บก็ปล่อยเขาเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยพอเขาสุก เราก็เก็บไปไว้ เก็บป้ากิ๊กก็จะเอาวางไว้หนึ่งคืน เช้ามานะคะ สีเขาเข้มๆอย่างเงี้ย เราก็เก็บฟรีซไว้ เอาไว้ทำแยมค่ะ เห็นไหม เก็บไว้ทำแยมหรือใครจะทำอย่างอื่นก็ได้นะ บางคนเขาก็ทำไวน์แต่ป้ากิ๊กยังไม่เคยทำ ถ้าทำเราก็ทำได้เนาะ เปิดศึกษาสักหน่อยนึงก็ทำได้เลย เนี่ย เห็นไหม พอ พอจะสุกนะคะ ก็จะเต่งขึ้นมาเลย จะแวววาวขึ้นมาเลย ต้องเอาใส่แสงแดด เนี่ยค่ะ เหมือนทับทิมเลย ถ้าเขาสุกเขาจะแวววาวขึ้นมาเลย เม็ดเขาจะใหญ่ค่ะ แวววาวเลย คอยเก็บไปไว้ใส่ตู้เย็นไว้ เยอะนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บกันแล้วกันเนาะ ให้ดูว่าปลูกมันเบอร์รี่ แล้วก็มีกินเรามีกินคืออย่างนี้ ถ้าสมมติเขาแตกมาอย่างนี้นะคะ ให้ตัดอย่างเงี้ย เพราะว่าเราดูแล้วตรงนี้จะไม่มีดอกแล้ว เราก็ตัดแต่งไปเรื่อยๆ แล้วพอออกช่อใหม่มา ก็จะมีดอกอีก จะให้ดูตัวอย่างนะคะ นี่ป้ากิ๊กมาตัดแต่งไว้อาทิตย์ที่แล้ว เห็นไหม พอกิ่งใหม่โผล่ออกมา ก็จะมีดอกเต็มไปหมดเลยค่ะ เนี่ยเก็บกินได้ทั้งปีนะคะ ถ้าเราขยันตัดแต่งเขา แล้วก็จะมีมันเบอรี่กินตลอดปี ต้นด้านหลังก็ต้นใหญ่มาก นะไม่อยากเข้าไปละ เข้าไปลำบาก ก็พามาดูหอมปากหอมคอ เดี๋ยวจะพาไปตัดมะกอกเป็นอันดับสุดท้ายค่ะ นี่เป็นมะกอกนะคะ มะกอกฝรั่ง เห็นไหม ใครไม่มีก็ปลูกซะ เพราะว่าป้ากิ๊กเก็บไปกินบ่อยมาก เดี๋ยวตัดไปแค่สองพวงพอ เดี๋ยวกินไม่หมดเนาะ อันนี้ก็ปล่อยไว้ก่อน อันนี้เขาเหลืองแล้ว แก่แล้วค่ะ เนี่ยเห็นไหมดกจังเลยค่ะ ดกมากๆเลย ดูสิเนี่ย เอาไปกินเยอะแล้วนะ ต้นเตี้ยๆแค่เนี้ย ดกทั้งนั้นเลย ดูสิ เป็นพวง เป็นพวง ใครไม่มีก็ไปซื้อต้นมาปลูกนะคะ เนี่ยพื้นที่เล็กๆแค่เนี้ย ข้างรั้วก็ปลูกได้แล้ว โอเคนะคะ โอเคนะคะ คงไม่เบื่อนะ คลิปนี้ยาวหน่อยค่ะ แต่พาดูสวน นานๆดูที อ่ะ ก็ วันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ